สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับ มื้อนี้พ้อกันอีกกับผมลุงสอนคนนอนนาครับพ้อกันมื้อนี้กะวันที่สิบหกเดือนมิถุนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มีราคามันสำปะหลังมาฝากมาต้อนมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังได้ฮู้นำกันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับ ครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ตาม อ่าแนวชายแดนเนาะครับเนาะอยู่ใกล้ๆอ่าตามแนวชายแดนอ่าไทยกัมพูชาเนาะครับเป็นจังไดแน่เนาะครับตอนนี้อ่าเบิ่งสถานการณ์ติดตามข่าวแล้วก็น่าเป็นห่วงอ่าพี่น้องบ้านเฮาครับผู้ที่อ่าอาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเนาะครับ ครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ผมแล้วก็ทีมงาน อ่าได้เดินทางไปอำเภอน้ำยืนนะครับโดยนำยางรถยนต์เก่านี่แหละครับ ไปมอบให้กับรั้วของชาติครับอ่าอยู่ทาง ช่องบกคุณครับพี่น้องอ่าทางอำเภอน้ำยืนเนาะครับเนาะอ่าก็ไปให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเฮาเฮ็ดให้อ่าเฮ็ดเกษตรกรรมอยู่ทางพุ่นก็น่าเป็นห่วงเนาะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเริ่มคลี่คลายความตึงเครียดลงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องอ่าพร้อมรั้วของชาติด้วยครับ ครับซึ่งเมื่อบ่นานที่ผ่านมาก็ได้ปิดด่านพรมแดนนะครับอ่าด่านไปมาหาสู่กันระหว่างไทยกัมพูชาเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ปิดด่านลงหลายๆจุดเนาะครับตามตะเข็บแนวชายแดน อ่านี่ก็ส่งผลให้มีผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจอ่าทั้งสองประเทศเนาะครับ ส่วนผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเป็นต้นว่ามันสำปะหลังครับเมื่อเพิ่นปิดชายแดนลงจังซี่ครับปิดด่านพรมแดนลงแล้ว อ่าจะ ส่งผลให้มีการปรับราคามันสำปะหลังขึ้นหรือบ่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องต่อมาก็มาเบิ่งราคามันสำปะหลังกันเลยครับ อ่าเริ่มจากสมาคมก่อนเนาะอ่าเริ่มจากสมาคมก่อนครับ อ่าเป็นราคามัน ที่เพิ่นรับซื้อหัวมันสดมื้อนี้ครับแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าว่าเพิ่นซื้อจักบาทครับแต่ละจังหวัด มาเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีก่อนครับ อ่าเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีก่อนครับ มื้อนี้หัวมันสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าทางชลบุรีเพิ่นซื้ออยู่ บาทเจ็ดสิบ ถึงบาทเก้าสิบห้าสตางค์เด้อครับพี่น้อง ระยองครับ มื้อนี้ซื้ออยู่บาทเก้าสิบห้าถึงสองบาทถ้วนเด้อครับ ส่วนสระแก้วครับบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ จันทบุรีนี่เพิ่นหยุดเด้อครับพี่น้องอ่าเพิ่นหยุดครับ นครราชสีมาบาทแปดสิบถึงสองบาทสิบสตางค์นะครับ กาฬสินธุ์ครับพี่น้องอ่ากาฬสินธุ์บาทเก้าสิบ ถึงสองบาทถ้วนนะครับ มหาสารคามครับ มหาสารคามนี่บาทหกสิบถึงสองบาทห้าสตางค์นะครับ ขอนแก่น บาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับพี่น้องอ่าอุดรธานีครับบาทแปดสิบห้าสตางค์นะครับนี่ก็เป็นราคา ที่เพิ่นรับซื้ออ่าหัวมันสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลราคาซื้ออ่าหัวมันสดจากทางสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับ ครับพี่น้องต่อมามาเบิ่งข้อมูลราคาซื้อหัวมันสดจากโรงแป้งทางจังหวัดนครราชสีมานะครับอ่าเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของเสื้อแป้งนะครับ อำเภอเมืองครับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบ ถึงสองบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบห้าถึงสองบาทห้าสตางค์ครับ ปักธงชัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบสตางค์ สีคิ้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ หนองบุญมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบสตางค์ครับ คอนบุรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ เสริงสาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบถึงสองบาทสิบสตางค์นะครับ พิไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ ด่านขุนทด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบห้าถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่สองบาทถ้วนนะครับ ขามทะเลสอ แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่สองบาทถ้วนนะครับ ชุมพวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับ บัวใหญ่ครับพี่น้อง บัวใหญ่นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่บาทเก้าสิบสตางค์ครับ นี่ก็เป็นข้อมูล อ่าราคาที่เพิ่นรับซื้อจากโรงแป้งทางนครราชสีมานะครับ ครับพี่น้องต่อมามาเบิ่งราคาทางจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่าข้อมูลการซื้อหัวมันสดมื้อนี้เป็นของ ซี วาย วาย โกบอนนะครับโรงแป้ง ซี วาย วาย โกบอนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับส่วนราคาที่เพิ่นรับซื้อก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของเสื้อแป้งนะครับ อ่ามาเบิ่งกันเลยครับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่กิโลละสองบาทสามสิบห้าสตางค์ครับยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์ครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสตางค์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สองบาทถ้วนนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบห้าสตางค์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บาทเก้าสิบสตางค์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบห้าสตางค์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บาทแปดสิบสตางค์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บาทเจ็ดสิบสตางค์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ บาทหกสิบห้าสตางค์ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทห้าสิบสตางค์ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ บาทสี่สิบสตางค์ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บาทสามสิบสตางค์เด้อครับพี่น้อง ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮอด เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่นบ่รับซื้อเด้อครับพี่น้องเด้อครับต่อมากะมาเบิ่งราคาทางโชคยืนยงครับพี่น้องอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับอ่ามื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับส่วนเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทถ้วนนะครับพี่น้องอ่านี่ก็เป็นข้อมูลราคาซื้อหัวมันสดจากทางโชคยืนยงนะครับ ครับพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งทาง ยโสธรนะครับไปเบิ่งราคาทางยโสธรนะครับมื้อนี้ท่าเขาโรงสีพงเจริญบ้านหนองแซงนะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรครับมื้อนี้หัวมันสดเพิ่นรับซื้ออยู่ อ่ากิโลกรัมละบาทสามสิบห้าสตางค์เด้อครับพี่น้องอ่าเป็นราคามันรวมครับ นอกจากรับซื้อหัวมันแล้วเพิ่นก็ยังซื้อข้าวเปลือกนำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ข้าวหอมมะลิใหม่ครับเพิ่นซื้อแสนละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับอ่าต่อแสนนะครับแสนหนึ่งก็มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ อ่าหนึ่งแสนครับเป็นมาตรวัดทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องอ่าผู้ที่เขามารับชมอยู่ทางจังหวัดอื่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะครับเนาะอ่าว่าอ่าแสนหนึ่งคืออีหยังเนาะครับ หนึ่งแสนมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับนี่อ่าแสนละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับหรือว่าตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนข้าวกอข้าวไม้ครับพี่น้องอ่ามื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่แสนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับอ่าหรือว่าตันละ หนึ่งหมื่น แปดร้อย บาทนะครับอ่านอกจากนี้เพิ่นก็ยังซื้อไม้ยูคานำเด้อครับพี่น้อง ไม้ยูคาตันละเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับต่อตันนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางท่าเข้าโรงสีพงเจริญบ้านหนองแซงครับอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง ครับต่อมามาเบิ่งราคาทางอำเภอนาเยียครับ อ่าเริ่มที่ร้านของพอใจครับ มื้อนี้ร้านพอใจบ้านหน้าประชุมเพิ่นรับซื้อหัวมันสดแบบบ่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งเด้อครับพี่น้องเด้ออ่าเป็นราคามันรวมนะครับเพิ่นรับซื้ออยู่กิโลกรัมละบาทสิบสตางค์นะครับอ่านี่ก็เป็นทางร้านพอใจครับอ่าเพิ่นรับซื้อมื้อนี้ครับ ต่อมามาเบิ่งทาง อ่าราชันพืชผลนะครับพี่น้องอ่าอำเภอนาเยียคือกันนะครับอ่ามื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสดอ่ากิโลกรัมละบาทสิบสตางค์นะครับนี่ก็เป็นข้อมูล ราคาอ่าทางอำเภอนาเยียนะครับอ่าร้านทางอำเภอนาเยียที่เพิ่นรับซื้อผลผลิต มันสำปะหลังจากพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นราคามันสำปะหลังอัปเดตล่าสุดครับหลังจากที่ปิดด่านไทย-กัมพูชานะครับก็ส่งผลให้ราคามันสำปะหลัง มีการปรับราคาขึ้นนะครับอ่าเป็นบางร้านอ่าส่วนบางร้านก็ยังบ่ปรับขึ้น ก็ยังดีกว่าบ่ปรับซะเลยเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าถึงแม้นว่าปรับขึ้นบ่หลายอ่าเพิ่นก็ยังปรับขึ้นเนาะ ก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปอ่าเรื่อยๆนะครับพี่น้องอ่าว่าราคามันสำปะหลังสิเป็นจั่งใด มีข้อมูลอ่ามีข่าวสารหยังเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องอ่าได้ฮู้ในมื้อถัดไปครับเอามื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเด้อครับอ่าอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินมีค้ำใส่อย่าได้ขาดมือนะครับเอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ